อาทิตย์ที่ 16 มกราคมนี้ถือเป็นวันชี้อนาคตประชาธิปัตย์ถึงเส้นทางการเมืองยังครองใจคนใต้ได้ต่อไปหรือไม่ หรือถึงจุดจบของพรรคที่ถือเป็นสถาบันการเมืองเก่าแก่สุดในประเทศไทย การเลือกตั้งซ่อมทั้งสงขลาชุมพรถือเป็นสองสนามที่ต้องมีการแข่งขันแบบฆ่าแพ้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐที่ส่งคนลงแข่งกับประชาธิปัตย์เจ้าของพื้นที่เดิม ถึงขั้นลุงป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐประกาศชัดเจนแพ้ไม่ได้ ความจริงประชาธิปัตย์มีจุดขายยืนข้างประชาธิปไตยไม่เอาทหารมาตลอด แต่คะแนนนิยมของประชาชนเริ่มถดถอย เริ่มปี 2553 สมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคสมัยนั้น เข้าไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารถือเป็นจุดเริ่มต้นความเสื่อมของพรรคประชาธิปัตย์ตามมาด้วยที่นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ที่รู้ทั้งรู้ว่าหากต่อสู้กันในสภาไม่มีทางเอาชนะพรรคเพื่อไทยที่มีทักษิณชินวัตรอยู่เบื้องหลัง สุเทพเลยใช้วิธีล้มกระดานด้วยการตั้งกลุ่มกปปส.ที่มีทหารใหญ่3ป.เป็นอีแอบวางแผนล้มรัฐบาลปู่ยิ่งลักษณ์จนมาถึงปฏิวัติยึดอำนาจในปี 2557 มีลุงตู่ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี จนมาถึงมีการเลือกตั้งในเดือนมีนาคม 2562 ประชาธิปัตย์เลยโดนประชาชนสั่งสอนทันตาเห็นเมื่อผลการเลือกตั้งในเขตกทมถือว่าสูญพันธุ์มีตัวเลขเป็นศูนย์ในขณะที่ภาคใต้เองที่ไม่เคยมีพรรคใดมาเจาะได้ แต่กลับมาถูกพลังประชารัฐและภูมิใจไทยตีแตกได้ยิ่งมาชัดเจนในการเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราช ประชาธิปัตย์ต้องพ่ายแพ้อย่างหมดลูก ดังนั้นในการเลือกตั้งซ่อมในเขตสงขลาชุมพรจึงถือเป็นวิบากกรรมของประชาธิปัตย์ที่เป็นพรรคเก่าแก่ที่ก่อตั้งมากว่า 76 ปีอย่างแท้จริงอีกครั้ง เป็นตัวชี้วัดประชาธิปัตย์ว่าอนาคตข้างหน้ายังจะก้าวอ้างเป็นสถาบันการเมือง หรือค่อยๆสูญพันธุ์ไปบนถนนสายการเมืองครับ ชัดเลย สิงห์เชิงดอย